คนเราใจอย่าไปถามเรื่องเลย
คนยังไง
ยังมาเศร้าเหรอทั้งนี้
กินอะไร
เอาเล่าเล่าเป็นหัว
ไอ้แซ่บเอาแล้วลงเลยดิ
แกพูดว่าไอ้เศรษฐกิจตกต่ำ
เอาแม่นี่แม่อย่ามาคุมเซิงด้วยนี่
เศรษฐกิจเศรษฐกิจแย่เลยจึงลบเยอะ
เออเออ ติดลบเยอะ
โอ้แหลมก็ติดเยอะเหมือนกัน
ยังหลักหัวผู้เดียวก็ไม่ทางนี้
แหลมก็ยิ่งแย่กันทุกวันทุกวันเลย
ใช่เสีย
ไปกินอะไรก็ต้องไปตกเบ็ดปลากามากิน
เป็นปากกา
ปากกามันเป็นยังไงมันเหมือนปลาทูน่าไหม
ปลากา
เออ
มันเป็นยังไงมีลักษณะยังไงปลากา
ปลากานี่มันไอ้คล้ายๆกับปลาเข็งแต่มันตัวใหญ่กว่าปลาเข็ง
อืม
รู้จักปลาเข็งไหม
รู้จัก
ไม่รู้จักปลาเข็งเป็นยังไง
ไทยเขาอื่นปลาหมอไง
นี่ ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษใช่ไปว่าอะไรโอ้ย
เอา
ไปไม่แน่เว้ยภาษาอังกฤษมาดิไหม
หมอแปลว่าด็อกเตอร์
ดรฟิน
ด็อกเตอร์ผิด
ด็อกเตอร์ฟินบอกว่า
ด็อกเตอร์ก็มีอยู่ปลูกไว้หัน
มักตุ่มหูเว้ย
ฮะ
จะเป็นมักตุ่มหูพ่อ
ไม่รุ่นเมกาเพื่อนยังพี่
มาเอาที่สองพัน
งงเลย
โอ้ย ตัดตัดมากว่าได้แล้วสามขาเลย
ฮอนฮอนฮอนเงินอีกแล้วเด้อนั่น
นะ
เออรอดเงินเลยรอดเงินเออพรุ่งนี้เริ่มวันที่แปด
ไอ้แซม จะมีอย่างที่เอาผืนพอป่ะ
ไอายเป็นเอฟซีแล้วตัวตะกี้เพิ่นมาขายยาอยู่อั่น
นั่น
มาเด้อ
เอาเอานี่เอาเลยมาทัน
มา คน ผู้เฒ่ามักเบิดบ้าน
อ่า
แถวบ้านเฮาอีหลีอีบอแล้วไปแถวบ้านไอ้ผู้เฒ่ามักเบิดบ้านบ้านเมืองนี่
อ่า
เขาอยากกินบักตือก
มา
โอ้ว่าวดูบ้างเป็นยังไง
แผ่นซีดีนี่โอ้ย
เสือ
มีมีสุญญตะกี้เสียงอีสานเนาะบาแหลม
คุณแล้วเสียงกล่องก็ป้องก็ป้องกันเลย
มักอะไรไหมพอกูบ่ได้คือลิงกูบ่ได้คือลิง
มาแล้วกินตลามาแล้ว มามาพี่น้องมามาใกล้ชิดติดกันมามามา
เออ
เออ
อันนี้ยัง
มาดูกินตลากัน
คือจังเขาอ้อมวงเบิ่งอีหยังนี่เนาะพ่อ
อันสปอร์ตบ่บอหรือไงอันสปอร์ตบ่หรือไง
โอ้ยออกจากรถมาเลย
จริงๆว่าทางเลยจริงๆว่าแล้วกันเนาะ
อะเอา
เพราะว่าเป็นติพ่อ
มามาก้อมก้อมมามานี่สิ
ไอ้ลูกชายพ่อบ่ยังไม่เห็นอยู่
โอ้ยมึงเลย
ไอ้เง่าไอ้เง่าดิกรอบกรอบสั่นๆเลย
บอกไปแล้วก็น้ำลายเหนียวแล้วอยากกินน้ำเลย
แน่
เอาพ่อมันมาทันได้ครบแปดนาทีอยู่เอาอีก
เขาเงินมาพวกโตไปซีดได้
นั่งที่ไหนนั่งสกุลโอ้ยนั่งเลย
หา
เขาไปซีดไปย้อนแล้วย้อนอีกได้แต่มือ
มันบ่กินบ่ บางมื้อ
ได้แต่มือมือตัวว่าแล้วมือมือรุ่นเขาก็ไป
จักหน่อยสิหลอยไปอยู่
ได้อยู่สองสามโตอยู่
สิลำฉากหนึ่งสิหลอยไปซิดเบ็ดอยู่
จากหันมา
นอนบ่หลับ
อันนี้ก็เดี๋ยวไปชิดเสมอเลยนี่ก็ได้
นี่ อยากให้มาบ่ได้
สองมื้อแล้วบ่ได้ไป มาซ้อมรำนี่ล่ะบ่ได้ไป บ่ทันได้ไป
โอ้ไทยก็นอนอยู่ซื่อเด้เนาะพี่ชมเนาะไทย
อือแม่น
เสียบ
ก็นอนอยู่
เสียบยาวบ่เสียบเป็นโตบ่
เสียบเป็นตัวเลย
โต
แต่ว่าขี้เดือนตัวน้อยแรงเดะ ตัวน้อยน้อย ขี้เดือนดำน้อยน้อย
พ่อก็เฮ็ดพ่อก็เฮ็ดบ่แล้วขี้กระเดียนใหญ่นี่ล่ะขี้กระเดียนแดงไหม
ขี้เดือนแดงมันบ่ มันตัวใหญ่โพด มันบ่ค่อยกิน มันย้าน
ขี้กระเดียนยังหั่นตัวตัวตัว
ขี้เงินเดือนดำตัวน้อยน้อยหนึ่ง
อ๋อคือเดินดำหน่อยครับ
เห็นขี้กระเดียนโคตรบ่
บ่ บ่แม่น ขี้เงินเดือน
เฮ้ ขี้กระเดียนไส้
นั่นล่ะตัวน้อยน้อยนั่น ตัวดำดำนั่นแหม
ไม่ไปขุดถึงงูดิน
เออ ไปไปหาใส่ขี้กระเดียน
ก็อยู่หั้นแหล้วอยู่หนองนั่นติข้างหนองน่ะ
มันขี้ทั้งแท้บ่เนาะ
เอามีดจิ้มปึ๊บ ซิดหั้นปั๊บ บ่แม่นขี้รักแร้ขี้เงินเดือนดำเลย
เฮ้
แม่น
โอ้ยก็ก็ของแม่นเลยเว้ยเนาะ
ได้สูตร สิไปบ่มื้อนี้
ตัวใหญ่ขึ้นมาแหน่มันบ่กินเลยเดะ
มาแล้ว
เอามาแล้วบ่ได้บ่มื้อนี้
บ่ได้แย่ตัวยังวะ
เนี่ย
ก็จะไปซื้อแป้งแป้ง
แต่ว่าปากก็ตากไว้หลายดอกว่า
ไม่ต้องซื้อ
โอ
ไม่ต้องซื้อซื้อ้เป็นโหลซื้อแป้งเพิ่มได้เลย
ขี้กระเดียนดำขี้กระเดียนดำ
ไม่ไม่เอาโหลนึงเราแบ่งครึ่งก็ได้คนละหกคนละหกตลับก็ได้
แม่น
ตัว
รับเดียวก็ได้อันเดียวเองไง
ใหญ่กว่าเข็มบ่
แม่นใหญ่กว่าเข็มหน่อยหนึ่ง
ใหญ่กว่าเข็มนิดหน่อย
โหลหนึ่ง สอง
แม่นพ่อ
ก็แบ่งคนละคนละหก
จิ้มน้ำอยู่ไหนน้ำน้ำ
อยู่ริมหนองนั่นล่ะหม้องเราซิดแม่น
น้ำซาน้ำ โอ้
โอ้ยก็ถูกกว่าแล้วเนาะอยู่ร้านเขาจะขายละเจ็ดสิบเขาขาย
หลายขี้กันเดือนอยู่หั้นแตกเยิดเยิดอยู่
มันมีอยู่ติ
หลายแรง
ว่าพาไปหาจักเฮ็ดจังจักที
มา ขุดขุดแล้วใส่เบ็ดเลยแมันบ่เสียบเบ็ดเลย
แม่นเอามีดจิ้มแล้วก็ใส่
บู
มีดจิ้มมีดจิ้มใส่กระป๋องแล้วก็นั่งซิดอยู่หั้นเลยนั่นแหล้ว
บู
ว้าย
บ่ได้ไปขุดยากเดะ
ของของแม่นคันมีผู้พาเฮ็ดก็สิเข้าใจเด้เฮาไปค้นตัวบักใหญ่พุ่นแหล้วบัก
ตัวใหญ่ขึ้นมาบ่กินเดะ
งาวๆพุ่นแหล้ว
สุขภาพดี
ปลาปลาหน่อยมันบ่
เออ ก็สุขภาพดีนั่นแหละ
แม่นมันมีแต่พวกปลาก่าพวกอันนี้ล่ะ มัน
เออกันนั่นแหละสีสุขภาพดี
แม่น เกาะหัวมันเบิดตัวเลย มันก็บ่ได้ยาวแรงก็ยาวประมาณส่ำนี้
โอ้ยหน่อยนึงกี่เดือนดำไหม
ไอแอนบอกว่าให้ขนมาหนีว่า
เออ
ใส่ละเอาพยาแซมหนีไปใส่
ว่าต้องขนมาดอกกูอยู่หันกูก็บ่ไหวอยู่
เงี้ย พยาแซมหนีไหมลงเลยเหรอบ่สั่ง
คอยคอยเมื่อยแล้วร้องเพลงบ่ได้เล่าก็บ่ได้เฮ็ดหยังก็บ่ได้หัวเมื่อย
หอดดังแตกว่าหันขึ้น ดังขึ้นแล้ว
จะอยู่ได้โดนจนเลยขนมันปรุงไม่ปรุงไม่
มันเป็นยังก็ยังหัวขึ้นกันแต่ดังก็จะแตก
เราท่าไผ
ก็เห็นมันเราเลยเนี่ย
ท่าพ่อพญาบ่ ท่าพ่อพญากับพระเอกบ่หนิ บ่ เพิ่นสิมาอยู่บ่หนิ อ้ายอ๊อฟ อ้ายอ๊อฟบ่มา
อ่ายังไงเอาขโมย
นั่นมาแล้ว
หัวอะไรเป็นข้อ
นี่อะไรพอแล้วเนี่ยไอ้ขวดนึงนี่ต้องหิวน้ำ
น้ำไปพอแล้ว
น้ำเย็น
อะไรจนหิวหนามแล้ว
น้ำบักน้ำเขาพี่
เออโอ้จริงวี
กินเนาะ
เออ
ว่าจะล่างนา
ทำไมวะ
ลาแม่มันเนี่ย
เออได้อยู่ตามสูตรได้ปะ
ต้องมีคนชงไงแล้วได้จริง
ก็เปิดว่าเล่นตอนนี้ก็เปิดว่าเล่นแซ่บ
เปิดได้ว่ามันนี่มันนี่เปิดให้
เจ้าเขียวเปิดด้วยพอ
โอเค
เดี๋ยวมีหาพี่แถว
เอ๊ะไปได้ที่ขึ้นห้างขึ้นหอชอบ
ขึ้นไทยแล้วนี่ถ้าไม่มีผู้ใดมาโขกโขกไปนี่
บอกมันนี่เขาสิแจ้งอันนี้คอนเสิร์ตครับ
เออสอบพอ
ต้องสักเรียกแค่ใส่
เป็นสโมกเรื่องนี้แล้วมามาได้เห็นอย่างนี้
พี่น้องเอ้ย
คาแตง
อันนี้มือขาพวกนั้นปวดขาเดี๋ยวครับหมองสัตว์
สวนของมาได้หลานจะบ้านสามเดี๋ยวเป็นเสียงอื่นของมาแบบเดี๋ยววงเดียวก่อน
บอกว่าให้เขามาสอน
ไปเลยมันก็จะเออเดี๋ยวเดี๋ยวหมายถึงว่าเนี่ย
หมายถึงว่า
เพราะมันนัดบ่ายสาม
มึงบ้าจะหา
เดี๋ยวมันเจอกับมันจะเปลี่ยนไปไปรู้สึกเสียงอื่นของมา
นี่มันมีสูเดี๋ยวลองเพลงนี้ดูเป็นยังเป็นยังหมดเหมือนจะเจนบังลาครับบังลาครับบังลาครับ.